สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เล่นสงกรานต์อยู่หน้าบ้านโน้นสูงพี่น้อง สบายดีปะลุง เจ้าคือยังบ่เปียก เจ้าคือยังบ่เปียก อยู่ห่มมันไหม้ก็มี โหลดมาแล้วดำ น้องดำพี่น้องน้องดำกับน้องมอด พี่น้องเอ้ยถ้าโฮดจนมาเงานอนแล้วยังมามีโหลดมาอยู่ <laughs> โฮดตัวเองอีกเออ โหลดใหญ่มากแต่บ่มีซีโทด <laughs> บัวโหลดใหญ่มากแต่บ่มีซีโทด <laughs>
ลุบพี่น้องเอ้ย ผ่านมาเบิดตั้งแต่บ้านปังมาน่ะ ล็อกแรกเขา เขาซอยเดล็อกแรกล็อกแรกเบาไก่ก็ห้องอยู่มาได้ไหมพี่อ้ายว่าซั่น
อีกสักหนึ่งผลงานต้อนรับกันแล้วกันจ้า
บายบายก่อน มาจากสิแว่ว่ะ
อ่า
มาสรุปแล้วมาเปียกอยู่นี่พี่น้อง
อยากเต้นเพลงใดขอ
<laughs> ผ่านบ่ได้อยู่นี่นะขนาดแม่น้องมินนี่ยังเปียก
บ่อื่นน่ะผ่านมาเบิด เจ็ดแปดด้านหมดเลยนับมาน่ะ
ตอนลงน้ำ
ลาดเบิดบ่จะลาดเบิดบ่
ตกเรื่องไอ้สีทอง
พอลาดก็จะลีกลีกไปลีกมาลีกไปลีกมามาเปียกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
อายเคยสัญญา
ลุบ
จะมาเกี่ยวข้าว
บ่ลุบบ่ลุบเล่นเลย
คอยเจ้ามองทางแค่ขอความแทนมีแฟนสุขสม หากใจ มีโค ยังคาแต่น้องก็ยืนเดียวได้ เอาไปไม่แค่บอกว่าอยากรู้ใจคน
น้องสลาท่านได้เปียกหรือเปล่า น้องสลาท่านได้เปียก เออพอหนูน้อย
มาหลังงูพี่น้อง มาหลังก็ต้องจัดหนัก
สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเขาคุยกันอยู่ข้างคนคอยไอ้สบาน
มาแล้วลูก
แต่ลอยคงคอยเกิดน้ำ
พ่อนก็บ่เป็นนะพี่น้องเอ้ย
แล้วรักต้องแล้วบ้าไอ้ บอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิไป
เมายังเนาะบัดนี้เมาแดดสงสัย
โอ้ยอยู่บนเบิดเครื่องล้างเลยได้
เออ
โอ้เขามาอีก
ไปเอามาอีกสนะ
อยู่บันได คิดไปหอดคำคนลือคนเที่ยวบ้านมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายเห็นอยู่ในเมืองหลวงเมืองนาลอยหน้าลอยตาของ
เขาเจ้าซื้อมาสู้กินนะ กบเขาเจ้ามาเลยนี่
โหเราเต้นเลย
เจ้ามาเนาะมามามาพี่น้องมาจะผู้บ่าวน้อย
มาแต่ผู้บ่าวน้อย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ผู้สาวผู้สาวผู้สาว
เอาพี่น้องผู้สาว
อ้าว มาอีกแล้วพี่น้อง
เขาเจ้ากันมา จอดสาวจอด
ขายเพลงนะ
เอา เอา
อ่าเริ่มเริ่มมาเลยพี่บอกเจ้าได้บ่แม่นเจ้าเขาเจ้าก็ทาง
พ่อมินนี่เจอผู้สาวป้าแป้ง อย่าลืมเด้อคันผู้บ่าวนะโยนกับป้องแป้งมา
เอาผู้บ่าวเอาเด้อตะแกน เอาผู้สาวเอามา พี่น้อง มาอยู่แม่บอกใคร
เอาก้อนเอาก้อนเว้ย
เอาผู้สาวเลยเป็นมาโยนแป้งไม่เฮาเลยพี่น้องเอ้ย
น่ะ มาอีกแล้วพี่น้องของคันหนึ่ง
มันพี่น้องมัน
มาใส่บอมค่ะแท้
จักโจรมาจัก
ตั้งให้ถอดนั่นแหละ ตั้งแป้งเลยวะใส่
จัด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 
โอ้ผู้บ่าวบ้านเฮา
โทษนะ
ผู้บ่าวบ้านเฮา โอ้ยอยากทาแป้งอยากทาแป้ง อยากทาแป้งเอาคืน
อยากทาแป้งหมดใส่อีโม่ง
เอาคืนเอาคืน เอาคืน
<laughs> ว่าจะผ่านหรือบ่ผ่าน อ้าวไม่ใช่โหจะคนมาเนี่ย
บ่ทันครับ
เอาแล้ว
แล้วเลยไอ้ดำเอ้ย
เออ เอาแล้วไม่ใช่โหจะคนบาทเนี่ย
ผ่านพี่น้อง
<laughs> พอน้องแทนผ่านไปดื้อๆเลย
ผ่านผ่านปล่อยให้ลอยนวลได้จังไดวะ
โอ้ยมึงควรนอนบ่มีแล้ว
เฮ้ยนายเอาเด้ให้เบ้าเด้ เอาให้บุเป็น
ล้างไปกะฮดมากะฮด
มาอีกแล้วพี่น้องสองคัน
ก็ดูจักกันพี่น้อง น้องเคยกับน้องสาวกี่เลยนะ บ่บ่บ่มีผู้มาก็ป้าเองซะเลย
ใส่ คุ
ป้าผู้สาวหน่อย
<laughs>
สาวน้อยนะบ้าสาวน้อย
ผู้สาวน้อย
เอาเราเราป้าแป้งเลย
จอดลูกจอด
จอดจอดค่อยๆค่อยๆเฮ้ยผู้บ่าวก็ได้
ผู้สาวน้อย โคตรนอนเฮา บ่ได้ว่าแต่โคตรผู้สาวน้อยพี่น้องโคตรนอนเฮา โคตรแห้งกันเนาะ
ลูกหลานเจ๊ก็เล่าพี่น้องเอ้ย
ไม่เด้ผู้บ่าวน้อย
ไปยังไง ไปป่าบ่
ไปป่าไปยัก ว่าวน้อยบ่ดเนาะ
เออพวกนี้มีการเรียกพวก
ถ้าต้องไปลาดอยู่สามแยกจังสิได้คนหลาย
ถ้าบ่มีน้ำถ้าบ่มีน้ำ อายักษ์พ่อแล้วพี่น้องไปหน่อยอยู่สามแยก
ว้าว มาแล้วมาแล้ว
ไป
ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น
พี่น้อง พี่มาพี่
โอ้ย
อ้าวเขาน้ำมองอีกแล้ว
น้ำมงมาเลยน้ำมง
<laughs> เขาลงที่สว่างเหรอ
น้ำขวดผู้สาวมาได้น้ำเด้อ ตั้งแรกคนตกแล้วนี่นะ
<laughs>
บายบายก็เริ่มมันมืดแล้วเนาะ ก็น้องดำเฮา ก็ อ้าวลูกแป้งเอายังน่ะ
แป้งเขาตา
เจดำพักผ่อน เตรียมงานของเราเนาะ มาอีกแล้วผู้บ่าว มา เร็วๆคันขี่รถผ่าน ดำดำจอดจอด บ่ต้องบ่ต้องสาเขาค่อยๆ
มาแล้วนะ
ค่อยๆค่อยๆขยกโทรศัพท์ไปแล้ว เออ เออ
น้องดำนะเอาคู่เราพี่น้องเฮ็ดหมวกเฮ็ดกุ๊ก <laughs>
โอ้ยเอาหูออก เอาหูเอาเอาโอ้ใส่ เต้นตามเต้น ตามเต้น
มันคักนะโห มาแล้วเนาะ <laughs>
เปลืองแป้งผู้บ่าวเปลืองแป้ง เก้า เบอร์ชูน้ำ
ไปไป ไปไปไปเต้นไปเต้น
บ่เป็นบ่เป็น แต่คอยเต้นกวนนี่คือ
เออเต้นเต้นเต้น
เออเบิดแล้ว
นี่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 
คนต่างประเทศก็มา
โหดรถนะ
คนระดับคนรถเอาน้ำมา
ไอ้ทงเท้า
ไอ้เนี่ยแม่ผู้เต็มรถผู้
เออโหดพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
ลงลงลง
รอดอีกแล้วว่ะซันรอดอีกแล้วว่ะซัน เออ
แรงเปียกเว้ย
ตอนตอนนั้นตอนตอนนั้นเขาจอด
ยาวอย่างเดียว ก็ต้องรอไลฟ์ วันนี้ขอบคุณนะคะน้องเหมียวด้วยนะคะ
เคยล่ะเคยล่ะก็บันพ่อมินนี่พี่น้อง ป้าแป้งผู้สาว
อยากไปหาผู้สาวเลย
ย่านบ่ท่านผู้สาวแฮง
อยากไปหาผู้สาวแล่นไปแล้วชงใส่ขาผลิก
อ่ะสนจอกสนจอก
เอาละบอก กำลังใจที่พี่น้อง
มันจะมาเก็บ
ผู้บ่าวน้อยผู้สาวน้อยผู้สาวใหญ่บนไฮเว่นเลย ป้าแป้ง
เอาแป้งมาเอาแป้งมาเตะมาโอ้ย
บุ้ย เคยล่ะจัดหนักพี่น้อง
โอ้ บ่ไรบ่ไร
เอาไม่ละเบามันบ่คือละเบาจะบ่ใส่กรุ๊ปใส่กรุ๊ปคือกลัว
อ่าแล้วบ่เห็น มันนอนแดดแห้งเลยอ่ามาได้
อ่ะเต้นทาจังน้อยผู้สาวมา คันผู้บ่าวมาแหละจัดมาทางนี้เด้อ
ได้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 เดี๋ยว เอาแป้งอยู่น้ำไผ่ละบัดนี้
หุ่นนะหุ่นนะ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งสบายดีปีใหม่เนาะ พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสบายดี